อัศจรรย์ ถ้ำเชียงดาว ธรรมสถานพระปัจเจก พุทธเจ้า พระอรหันต์ ถ้ำเชียงดาว ธรรมสถานพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เทือกเขาภูหลวงเป็นเทือกเขาแห่งพระอริยเจ้า ของทางภาคเหนือ ถือว่าเป็นขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ หรือเรียกว่า ดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งประกอบด้วยถ้ำเชียงดาว ถ้ำฤาษี ถ้ำพระปัจเจก ถ้ำปากเปี้ยง ถ้ำผาปอง ซึ่งล้วนเป็นสถานที่ที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้เดินธุดงค์ และพักบำเพ็ญเจริญสมณธรรม มาแล้วทั้งสิ้น ในสมัยก่อน ถ้ำเชียงดาว เป็นถ้ำเคยมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาพัก และมีพระอรหันต์มานิพพาน ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวว่า ป่าเทือกเขาเชียงดาวนั้น ถือเป็นรมณียสถาน ถ้ำเชียงดาว ถือเป็นมงคลสำหรับนักปฏิบัติธรรม ที่ถ้ำเชียงดาวนี้ มีพระอรหันต์มานิพพานสามองค์ สององค์นอนนิพพาน อีกองค์หนึ่งเดินจงกรมนิพพาน ครั้นท่านพระอาจารย์มั่น มาพักบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่นั่น ท่านได้กล่าวว่า ครั้งแรกๆ เราก็พักอยู่ที่ตีนเขา และบำเพ็ญความเพียร ต่อไปก็ขยับมาอยู่ที่ปากถ้ำ ตรงปากถ้ำนั้นมีก้อนหินก้อนใหญ่ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านได้ใช้ก้อนหินก้อนนั้น เป็นที่นั่งสมาธิ มีความรู้สึกว่า ในโลกอีกโลก มิใช่โลกนี้ ไม่ว่าจะเดินหรือนั่ง ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ให้หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม ผู้เป็นลูกศิษย์ ปีนขึ้นไปสำรวจถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า และบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ ตามที่เห็นในนิมิต จนหลวงปู่ตื้อได้เข้าไปเจออีกนิมิต ที่ซ้อนซับทับกันอยู่อีกภพหนึ่ง กับอารักษ์ใหญ่ และชีปะขาวน้อย ผู้ปกปักรักษาถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า อีกทั้งที่ดอยเชียงดาวแห่งนี้ มีตำนานพระพุทธเจ้าเหลียบโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาบนยอดเขาที่ดอยหลวงเชียงดาว พระพุทธองค์ ทรงส่งน้ำณอ่างทรงเชียงดาว ต่อมาภาษาได้เพี้ยนเป็น อ่างสลุง สลุงคำภาษาพื้นเมืองแปลว่า ขันใบใหญ่ จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญว่า ดอยนี้สูงนัก สูงเพียงเดือนเพียงดาว ภายหน้าจะเกิดมีชื่อเมือง เมืองเพียงดาว ต่อมาภาษาได้เพี้ยนเป็นเชียงดาว ในส่วนความเชื่อความศรัทธาของคนล้านนา และคนท้องถิ่นเชียงดาว ขุนเขาแห่งนี้เป็นที่ลี้ลับและศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าปฐมอารักษ์ของชาวล้านนา เจ้าหลวงคำแดง หัวหน้าเทวดายักษ์ ผู้มีบริวาร หมื่นตน ผู้ดูแลของวิเศษในถ้ำเชียงดาว และดอยเชียงดาว หลวงปู่แหวนสุจินโน เล่าถึงพระยานาคที่ถ้ำเชียงดาวว่า พื้นถ้ำมีก้อนหิน เป็นรูปกงจักรกับดอกบัว มีพญานาคเฝ้าอยู่ภายใต้แผ่นหินนี้ ไม่มีพระองค์ใดเข้าไปอยู่ในถ้ำนี้ได้นานๆ ยกเว้นหลวงปู่มั่นเพียงรูปเดียวเท่านั้น ที่เข้าไปอยู่ในถ้ำได้ เป็นเวลานานหลายวัน หลวงปู่มั่นเทศสอนพระยานาค แต่พระยานาคไม่ยอมรับคำแนะนำ เพราะยังอาศัยอัตภาพปัจจุบันของตนอยู่ ในที่สุด ท่านพระอาจารย์มั่นเห็นว่า เข้าไปทำความรำคาญให้แก่เธอ จึงไม่เข้าไปในถ้ำนั้นอีกเลย ที่ถ้ำพระยานาคนี้ หลวงปู่แหวนเข้าไปอยู่หนึ่งวัน หลวงปู่ตื้อเข้าไปอยู่สามวัน แต่ละองค์ที่เข้าไปอยู่ ต่างถูกพระยานาคตำหนิกล่าวโทษ เอาทั้งสิ้น พระท่านอยู่ไม่ได้ เพราะส่งจิตออกไปดูทีไร เห็นพญานาคคอยจ้องหาเรื่องตำหนิอยู่ตลอดเวลา เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็เข้าไปอยู่ภายในถ้ำได้เก้าวันเก้าคืน โดยไม่ออกมาเลย ในวันที่สิบ ท่านจึงออกมา หลังจากฉันจังหันเสร็จแล้ว ท่านก็เล่าให้คณะศิษย์ฟังว่า ท่านเข้าไปช่วยเจ้าของ ผู้สร้างเจดีย์ เขาหวงเจดีย์ของเขา เขาไปไหนไม่ได้ ท่านจึงไปช่วยแนะนำเขา เวลานี้เขาไปแล้ว ในเรื่องนี้มีความว่า ที่นั่นมีวิญญาณหญิงสาว กับสามเณรที่เป็นน้องชาย มาวนเวียนอยู่ที่นั่น ท่านจึงถามว่า เดินอยู่ทำไม วิญญาณก็เล่าให้ฟังว่า พวกเขาสร้างเจดีย์ไว้ยังไม่เสร็จ ก็ต้องมาตายเสียก่อน เขาจึงวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้ ยังไปไหนไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงเทศให้สติแก่วิญญาณทั้งสองพี่น้องว่า มีความรู้ความเข้าใจอีกครั้งว่า สิ่งที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่ควรไปยึดติดผูกพัน เพราะไม่สามารถเอากลับมาให้เป็นปัจจุบันได้ มีแต่จะทำให้เป็นกังวล และเป็นทุกข์ ส่วนอนาคต ก็ไม่ควรไปห่วง ไปเกี่ยวข้อง อดีตควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคตก็ควรปล่อยไว้ตามกาลเวลาของมัน ปัจจุบันเท่านั้น จึงจะทำให้สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในสถานที่ที่สามารถทำได้ การสร้างพระเจดีย์ของเรา สร้างด้วยหวังบุญ หวังกุศล ไม่ได้สร้างหวังเอาก้อนอิฐก้อนหิน ก้อนปูนทราย ในองค์พระเจดีย์ติดตัวไปด้วย สิ่งที่เป็นสมบัติของเรา ในการสร้างพระเจดีย์ ก็คือบุญ ที่เราเอาติดตัวไปได้ เราไม่ได้เอาสิ่งก่อสร้าง วัตถุต่างๆ ที่สละแล้วนั้นมาติดตัวไปด้วย เราเอาไปได้เฉพาะ ส่วนนามธรรม ที่เกิดจากการสละวัตถุทานเหล่านั้น นั่นคือตัวส่วนบุญกุศล เจ้าของผู้คิดเป็นกุศล เจตนาขึ้นมา ให้สำเร็จเป็นวัตถุไทยทาน ต่างๆนั้นก็คือใจ ใจนี่แหละเป็นผู้ทรงบุญ ทรงกุศล ทรงมรรค ทรงผล ทรงสวรรค์ นิพพาน และใจนี่แหละ เป็นผู้ใฝ่ไปสู่สวรรค์นิพพาน นอกจากใจไม่มีอะไรเหนือไปกว่านี้ ถ้าคุณทั้งสอง ยินดีเฉพาะกุศลผลบุญ ที่ทำได้จากการสร้างพระเจดีย์เท่านั้น ไม่มุ่งจะแบกจะหามพระเจดีย์ไปสู่สวรรค์นิพพานด้วย คุณทั้งสอง ก็ไปอย่างสุขโต หายห่วงไปนานแล้ว เพราะบุญเป็นเครื่องสนับสนุน บุญจึงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นบาปได้ตลอดกาล คุณทั้งสองสร้างบุญญาภิสมภารมา เพื่ออย่างตนไปสู่สุคติ แต่กลับมาติดกังวลในทิฏฐิ ในอิฐ ในปูนเพียงเท่านี้ จนเป็นอุปสรรคต่อทางเดินของตน ซึ่งทำให้เสียเวลาไปนาน ถ้าคุณทั้งสองพยายามตัด ความขัดข้อง ห่วงใยที่กำลังเป็นอยู่ออกได้ ช่วงเวลาไม่นานเลย จะเป็นผู้หมดภาระผูกพัน คุณมีจิตใจมุ่งมั่นในภพใด จะสมหวังในภพนั้น เพราะแรงกุศลที่ได้พากันสร้างมา พร้อมอยู่แล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็ได้สอน ดวงวิญญาณให้รับศีลห้า สอนอานิสงส์ของทาน ศีล ภาวนา และหลักธรรมอื่นๆ จนดวงวิญญาณคลายการยึดติด แล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในสวรรค์พิภพ ตามลำดับต่อมา